กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่อง อาจารย์น๊อตตี้พารวยที่เห็นอยู่นี้เป็นผลไม้ 5 ชุดที่อาจารย์นำมาถวายปู่องค์ดำแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นดอกกุหลาบ 5 ชุดเหมือนกัน 99 ดอก 5 ชุดที่มาถวายปู่เวทนะครับแล้วก็ปู่องค์ดำนะผลไม้นี่ก็ 9 อย่าง 5 ชุดก็คือแก้บนรัฐบาลไทยนะแล้วก็แก้บนช่วงก่อนหน้านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 ตัว รัฐบาลไทยนะครับ ลาวนะครับก็แก้บนปู่ 4 ชุด แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เป็น 86 ล่าง เมื่อวานฮานอยที่ปู่ให้เม็ดเดียวแล้วเมื่อวานไม่ใช่แค่เม็ดเดียวเมื่อวานปู่ให้3ตัว3ตัวเม็ดเดียวบนล่างด้วยกี่เด้งไม่รู้กี่แสนถูกกันคนละกี่แสนนะบอกอาจารย์สิอาจารย์ก็เลยนำมาอีกชุดหนึ่งมาแก้86กับดอกกุหลาบ99ดอกอีกชุดหนึ่งนี่มาแก้86แต่ว่าก็เป็นว่าเราค้างปู่อีกชุดหนึ่งก็คือ389เมื่อคืน ค้าง3ตัวปู่อีกชุดหนึ่งก็เป็นผลไม้9อย่างแล้วก็ดอกกุหลาบ99ดอกอีกชุดหนึ่งแล้วก็ถ้าวันนี้อาจารย์ก็บนอีกถ้าวันนี้ ปู่โชว์บารมีอีก3ตัวเม็ดเดียวอีกอาจารย์ก็จะนำผลไม้9อย่างแล้วก็ดอกกุหลาบ99ดอกอีกชุดหนึ่งก็จะรวมเป็น2ชุดนะเอาเป็นว่าข้างปูไปชุดหนึ่งเด้อเดี๋ยว มืออื่นเพิ่นซื้อมาลูกเอาเขามาแก้แล้วก็ บนปูเพิ่มอีกอันนี้เป็นชุดก่อนลูกก็ขอถวายปูเลย สาธุปูอ่ะเราไปดูแนวทางฮานอยกันฮานอยวันนี้เด่น7ฟัน7รูด7วิ่ง7ครับ72 78 28 71 79 74 72 78 82 71 79 74 3ตัวมี728 723 721ฟังอีกครั้ง728 723 721เม็ดเดียว7227ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีใครจะบูชาชุดตะกรุดท้าวเวสกำไร นะครับก็มาที่ไลน์ที่อาจารย์ให้ลูกให้หลานทำให้นะครับ @536ggkxt นะครับเพจจริงก็ออนสิทธิ์ปู่ใหญ่แล้วก็ณัฐพงศ์สุพิษนะครับ @536ggkxt ครับขอบคุณทุกคนปู่เวทก็ถวายนะอ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูจักข่าวนะ เป็น ดอกกุหลาบนะครับดอกกุหลาบ นี่99ดอก5ชุดนะครับ นี่ นะก็บนอีกเป็นค้างปู่1ชุดแล้วก็ถ้าบนอีกก็จะเป็น2ชุดเด้อปู่เด้อ ตามตัวเม็ดเดียวอีกเนี่ยผลไม้ขอบคุณทุกคนครับฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับใครถูก3ตัวบ้างเมื่อวานคอมเมนต์ด้วยนะครับ